ให้เร็วครับเดเบเล่กุลิตออกไปทางชิโนล่าชิโนล่าม้วนคืนมาชิโนล่ารอฟูลแบ็กวิ่ง overlap มายังไม่ให้ครับกุลิตมีช่องหลอกยิงจังหวะนี้แล้วกดเต็มซ้ายโอ้โห1-0ไปเลยครับ โอ้ซ้ายเต็มข้อของทางลุดกุลิตแล้วครับผม 1-0 ครับเดวานขึ้นนำหรือเปล่ากุลิตจังหวะนี้ ถลำไปนิดนึงครับแล้วเคาะมาโอ้โหไม่ได้เล่นไม่ได้จบครับเพลงนี้ 1-0 ครับเป็นทางเดวานที่เอาชนะไปได้
โอ้โห
เป็นยังไงใครชนะฮะคุณต๊อบ
เดวาน
อ๋อครับ
อ้าวไม่ได้ดูเหรอ
ดูอยู่ว่าผมถามไง
ไม่รู้ถามทำไมอ่ะ
มันเป็นสคริปต์มันจะได้แบบมีบทคุยกัน
ไม่แต่เป็นเกมที่ผมว่า
เออ
คู่ขี้สูสี
ครับ ครับ
สกอร์ใน 1-0 ก็จริงแต่ แลกกันสนุกเดี๋ยวไปลุ้นต่อนะเกมที่2 เกมนี้ถ้าเดวานชนะชนะเลย
ครับผม ครับ ครับผม
อ่ะลุยครับ
ลากแล้วม้วนกลับจังหวะนี้เข้าซ้ายยิงโก เรียบร้อยเลยครับโอเวรันเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม 1-0 ครับเดวานออกนำไปแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วจะยิ่งทำให้สถานการณ์เขาได้เปรียบขึ้นไปอีกนะครับตอนนี้
มีเพื่อนเติมข้างในยังไม่ให้เลือกมาตรงกลางคาโตน่าแล้วยิง
ยิง
อุ้ย
เลย โอ้โห มาเหมือนกันมาเหมือนกัน
วีราครับ ให้ด้านกว้างไปที่โอเวรันมาอีกแล้วครับตัวอันตรายของทางเดวานยังไงปั่นลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยครับผม2-1ครับจากโอเวรันเจ้าเดิมนะ จบเกมครับ ในที่สุดเราก็ได้ แชมเปี้ยนของรายการนี้นะครับผมเป็นทางด้านของเดวานนะครับเดวาน คนร้อยเอ็ดแต่มาเรียนที่โคราชผมนับว่าเป็นคนโคราชนะครับโอ้โหถือว่าวันนี้ไม่ทำให้ขายขี้หน้านะครับผมโอ้สุดยอดครับส่วนทางด้านของชิปมังเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับเล่นได้ดีถือว่าเป็นที่2ของภาคอีสานนะครับผม
เราได้ผู้ชนะเรียบร้อยนะฮะสุดยอดเป็น2ใน3ที่ชนะไป2-0นะฮะ
โอ้โหสุดยอด เราใจจัดเราใจจัด
โอ้ยพี่ต๊อบแม่นนะพี่ต๊อบก็คิดว่าคนนี้จะเป็นแชมป์นะ
แม่นไหม
ครับ
มองแล้ว
ใช่เพราะว่านิ่งนิ่งเกินอ่ะนิ่งเกิน
ดูแนวโน้ม นิ่งมากนิ่ง
อืม
จนตอนนี้ยังนิ่งอยู่เลยเนี่ย
มากนะ
เออครับผม
ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ
ไม่พูดอะไรเลย
ถามความรู้สึกน้องหน่อยดีกว่า
ความรู้สึกไง
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับ
ครับ
ก็ตื่นเต้นครับ
เป็นตัวแทนของภาคอีสานนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่ยังไม่หยุดเท่านี้นะฮะเดี๋ยวคุณจะต้องไปวัดกันในรอบชิงชนะเลิศที่กรุงเทพด้วย แต่มีของรางวัลซูเปอร์สปอร์ตจัดอะไรให้ครับพี่ปุ๊กฮะ
ครับ
พี่ปุ๊กมอบเสื้อเลยครับ
นี่
ฟุตบอล X
ครับ
ยูโร 2024 ทีมชาติอังกฤษ
ถูกต้อง
ครับผม
และยังไม่หมดนะฮะ ซัมซุงครับ partner ของเราอีกหนึ่ง partner นะฮะมี
ครับ
gift set มอบให้นะครับนี่
ครับผม
นอกจากนั้นก็จะมีเงินรางวัลอีก
ส่วนอันนี้ฮะ
300,000 บาทนะครับ
โอ้ย
ผมครับ
ของน้องเขา
เป็น gift voucher จากซูเปอร์สปอร์ต
ซูเปอร์สปอร์ต
ครับผม
นะฮะ
3,000 บาท
3,000 บาทครับ